ค่ะวันนี้เราก็มีแกงเห็ดนะคะ แกงเห็ดเห็ดเห็ด น่ากินมาก แกงเห็ด นะคะ แกงเห็ดแล้วก็ต้มจืดนะคะ อันนี้ต้มจืดก็เป็นทางโรงแรมนะคะ เขาจัดมาให้นะคะ ก็เป็นมื้อเช้าเนาะ แต่แกงเห็ดนี่เราสามารถสั่งซื้อเองได้นะคะ ก็ตามโรงแรมเดี๋ยวเขาก็จะจัดออเดอร์มาที่เราสั่งเนาะ แต่เราสั่งทางไลน์นะคะ แล้วก็ไข่ก็มีไข่เจียวด้วยนะคะ ทางโรงแรมเหมือนกันนะคะ อันนี้เนาะ ก็เราก็สามารถสั่งได้นะคะ อันนี้ก็เป็นต้มจืด โอ้ ต้มจืดน่ากินมากเลยหน้าตา นี่นะคะ ก็เขาเรียกอะไร แกงเห็ดสามสหายนะคะ ในเมนูเขาเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เนาะ เห็นไหมคะ เห็ดเยอะมาก ก็โอเคนะคะ ไปลงมือกินกันเลยได้เลยค่ะ ก็เห็ดสามสหายก็เขาจะใส่ใบชะอมนะคะ มีใบชะอมด้วย แล้วก็ เขาก็ใส่เห็ดหูหนู เห็ดเข็มทอง แล้วก็ไม่รู้เห็ดอะไรเนี่ย เห็ดฟาง โอ้ น่าจะสี่สหายนะ โอเค ไปกินกันเลยค่ะ เนาะ มื้อเช้าก็กินแค่นี้นะคะ จ้า วันนี้ก็เป็นมื้อกลางวัน เป็นข้าวผัดอเมริกันนะคะ นี่เนาะ ก็มีไข่ดาว ไก่ทอด แล้วก็ ข้าวผัดนะคะ แล้วก็แฮมพันกับ ลูกชิ้นพวกไอ้ นี้นะคะ แล้วก็จะมีขนมปังเนย ทาเนยนะคะ 1 ชิ้น นี่นะคะ ก็เป็นเมนูมื้อกลางวันเนาะ ก็เป็นอาหาร ที่อร่อยนะคะ ไข่หนึ่งฟอง ข้าวผัดอเมริกัน นะคะ โอเค เดี๋ยว มาไปกินกันเลยนะคะ นี่นะคะ วันนี้ก็เป็นมื้อตอนเย็นนะคะ ก็จะเป็น น่าจะฉู่ฉี่เนื้อปลานะคะ นี่เนาะ ก็เป็นฉู่ฉี่เนื้อปลา แล้วก็มีน้ำซุปนะคะ นี่นะคะ น่ากิน เนื้อปลาล้วนๆเลยนะคะ ก็เป็นฉู่ฉี่แบบเป็นชิ้นเนื้อปลานะคะ เนาะ นี่กลืนน้ำลายรอแล้วนะคะ โอเค อุดมสมบูรณ์ พร้อมกักตัวพร้อมกับน้ำหนักนะคะ นี่นะคะ โอเค ไปกินกันเลย let's go นะคะ